เสริมบุญเก่าสร้างบุญใหม่ร่วมบุญใหญ่เสริมบารมีขอเชิญร่วมทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุณวัดสมอลมตำบลสนามคีอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีในวันอาทิตย์ที่ 23 ตุลาคม 2559 แรม 7 ค่ำเดือน 11 เวลา 10.00 น.ทอดกฐินสามัคคีเวลา 11.00 น.ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ติดต่อร่วมบุญเป็นเจ้าภาพได้ที่เจ้าอาวาสโดยตรง 083 047 5803 089 255 6913 อย่าลืมไปร่วมบุญกันนะครับผม
เสริมบุญเก่าสร้างบุญใหม่ร่วมบุญใหญ่เสริมบารมีขอเชิญร่วมทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุณวัดสมอลมตำบลสนามคีอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีในวันอาทิตย์ที่ 23 ตุลาคม 2559 แรม 7 ค่ำเดือน 11 เวลา 10.00 น.ทอดกฐินสามัคคีเวลา 11.00 น.ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ติดต่อร่วมบุญเป็นเจ้าภาพได้ที่เจ้าอาวาสโดยตรง 083 047 5803 089 255 6913 อย่าลืมไปร่วมบุญกันนะครับผม